สวัสดีครับพี่วันนี้มีส่งมอบรถใหม่นะฮะพี่
ใช่ค่ะ
เป็นกระบะ บี ที Cab นะครับพี่
ใช่ค่ะ เป็น
ไปส่งที่ไหนเอ่ย
อ่าส่งที่บ้านลูกค้านะคะ อยู่ที่อำเภอเบญจลักษ์ไปเลยค่ะ
โอ้โห
ดูถนนค่ะ
ผมว่าดีแล้วที่ลูกค้าซื้อกระบะ บี ที ห้าสิบ ยกสูงมา
ตอนนี้นะคะคาดว่าเราใกล้จะถึงบ้านลูกค้าแล้ว
ครับผม เป็นเส้นทางที่เหมาะกับกระบะ บี ที ห้าสิบ ที่สุดแล้วพี่
เหมาะมากเหมาะมากคือตอบโจทย์มากจริงๆ ระยะทางที่เราขับรถกระบะมาเนี่ย คือมันโหดจริงๆอ่าน้องต้อม
มา ถึงแล้วป่ะ
ฝั่งซ้ายมือนะคะ นี่ค่ะ
โอ้นี่ถึงถึงถึงแล้วครับ
เป็นบ้านลูกค้าของเราเองนะคะ
อ่าเกษตรกรชาวไร่ชาวนาสามารถออกรถได้เหมือนกันนะครับ
ออกรถได้ผ่อนสบายๆ ออกง่ายนะคะ
แมน
อยู่กับเจ้าของรถตัวจริงเสียงจริงของเราแล้วนะคะ มีความรู้สึกจังไหนเนาะค่ะได้มาออกรถ Mazda BT ห้าสิบกับ Mazda กันทรลักษ์ค่ะ
อยากได้ดนละนะ
ค่ะ
ตั้งใจ
ไปเบิงรถอยู่โชว์รูมเลยแม่นบ่คะเขาไปเบิงโชว์รูมเลย
ก็ไปมื้อนั้นก็เอาเลยค่ะ
โอ้ไปเหมือนกับจองพอเซลล์น้องออมแอมพอดีเนาะค่ะทารถดนบ่แม่แม่ทาดนบ่
จองเลยค่ะ ค่ะ ก็บ่โดนค่ะ
บ่โดนเนาะโอ้ได้รับรถเร็วพร้อมนะคะทำสัญญาฮอดบ้านแถมได้รับรถเร็วพร้อมมื้อนี้ก็มาส่งมอบรถนะคะ ให้คุณแม่นะคะ ออกรถกับน้องออมแอมออกง่ายทำสัญญาถึงที่ส่งฟรีถึงบ้านนะคะ ขอขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ ที่มอบโอกาสพิเศษแบบนี้ให้กับทางทีมงาน Mazda กันทรลักษ์ได้ดูแลรับใช้นะคะ
<laughs> ค่ะ